สวัสดีค่ะ ศศิพร อมฤตเดชกร วันนี้มานำเสนองานวิจัยหัวข้อ แนวทางการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารชุด เพื่อรองรับตลาดกลุ่มลูกค้าเฉพาะค่ะ การพัฒนาที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุด ในประเทศไทยเกิดปัญหาล้นตลาดมาอย่างยาวนาน บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยังคงผลิตโครงการใหม่ออกมาในทุกๆปี ทำให้เกิดอุปทานใหม่ขึ้นเรื่อยๆ แต่อัตราการขายกลับลดลงอย่างมาก จึงเกิดการแข่งขันที่สูงขึ้น ผู้วิจัยจึงมองหาวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับการพัฒนาที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียม ด้วยแนวคิดตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ Niche Market ซึ่ง Niche Market เป็นตลาดที่มีจำนวนลูกค้าน้อยราย แต่มีจำนวนมากพอที่จะสร้างยอดขายและกำไรให้กับธุรกิจนั้นได้ ในงานวิจัยนี้ ผู้วิจัยได้ให้คำนิยามของโครงการคอนโดมิเนียมที่รองรับกลุ่มลูกค้าเฉพาะ หมายถึง โครงการคอนโดมิเนียมที่ผู้พัฒนาโครงการมีการสื่อสารไปยังผู้บริโภค ว่าโครงการนั้นมีลักษณะทางกายภาพตอบรับกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเฉพาะ และมีสัดส่วนไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเซกเมนต์เดียวกัน จากการสืบค้นข้อมูล ผู้วิจัยพบโครงการที่มีลักษณะดังกล่าว สี่ กลุ่ม คือ หนึ่ง โครงการคอนโดมิเนียมที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ สอง โครงการคอนโดมิเนียมเพื่อผู้สูงอายุ สาม โครงการคอนโดมิเนียมเพื่อคนญี่ปุ่น และสุดท้าย โครงการคอนโดมิเนียมที่รองรับการอาศัยอยู่ร่วมกันของคน สี่ ช่วงอายุ โดยงานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง ศึกษาตลาดคอนโดมิเนียมเพื่อค้นหาคอนโดมิเนียมที่สื่อสารไปยังกลุ่มลูกค้าเฉพาะ สอง ศึกษารูปแบบทางกายภาพของโครงการคอนโดมิเนียมที่รองรับกลุ่มลูกค้าเฉพาะ เพื่อทราบถึงรูปแบบโครงการ สาม ศึกษากระบวนการทำงานของบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อเข้าใจถึงกระบวนการการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดของผู้พัฒนาโครงการที่รองรับกลุ่มลูกค้าเฉพาะ จากนั้นนำเสนอแนวทางการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียม เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าเฉพาะ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ ใช้เครื่องมือทางการวิจัยคือการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง สัมภาษณ์เชิงลึก และแจกแบบสอบถาม ผลการศึกษาพบว่า ขั้นตอนการพัฒนาโครงการมี สอง ขั้นตอนหลักๆ คือ หนึ่ง ขั้นตอนการค้นหากลุ่มลูกค้าเฉพาะ ในขั้นตอนนี้จะพบถึงปัจจัยที่ส่งเสริมให้ผู้พัฒนาโครงการหันมาลงทุนพัฒนาโครงการที่รองรับกลุ่มลูกค้าเฉพาะ ซึ่งผู้พัฒนาโครงการจะใช้ทั้งข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพ เพื่อทราบถึงปัจจัยดังกล่าว ต่อมาขั้นตอนที่สอง คือขั้นตอนการค้นหาความต้องการของกลุ่มลูกค้าเฉพาะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกเป็นการนำความต้องการไปค้นหากลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการ ผู้พัฒนาโครงการจะต้องใช้ทั้งข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพ โดยจะเน้นไปที่ข้อมูลเชิงปริมาณ เพื่อดูว่ามีจำนวนคนซื้อที่มากพอหรือเปล่า ต่อมาในช่วงที่สองนำความต้องการมาแปลงเป็นลักษณะทางกายภาพ และสุดท้ายในช่วงที่สามนำความต้องการไปกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด ซึ่งทั้งสองช่วงนี้จะเน้นไปที่ข้อมูลเชิงคุณภาพ เพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า และนำมาใช้ต่ออย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ